เอาครับกลายเป็นว่าโดนหมัดแล้วเอาศอกขวาครับหล่นเลยครับ
เดินเข้าหา การ์ดนี่ห้ามตกเลยครับไม่อนุญาตให้การ์ดตกครับเพื่อไทยอุ้ยแหม่อัปเปอร์คัตยังไม่โดนครับว่าต่อยหมัดเนี่ยถือว่ายังน่าหวาดเสียวอยู่นะครับหมัดของโมฮัมเหม็ด
หมัดขวาครับโยนเข่าไปครับโยนเข่าอีกทีครับเพื่อไทย ตอนนี้นี่เน้นแบบ โยนเข่าแบบไม่ต้องยังไงดีครับโดนทีไปครับต่อยขวาครับ ต้องถอยครับตอนนี้เพื่อไทยเดินเร่งเต็มกำลังครับเอาโดนขาทำท่าสะดุ้งให้เห็นครับ เตะขวาเกือบเข้าการคอขวาอีกทีครับ ศอกมาล็อกคอล็อก
ออกมาเนี่ยลุยต่อครับเพื่อไทย ตอนนี้นี่เริ่มจะเห็นแววแล้วครับเดินเข้าไปอ้าวแม่ยังมีโต้ครับมูฮัมหมัด อ้าวโดนหมัดนี่แม่จะมีซึมไม่ได้นะครับเพื่อไทย
โอ้โหเอาครับกลายเป็นว่าโดนหมัดแล้วเอาศอกขวาครับหล่นเลยครับ แล้วจบเลยครับยกแรกครับโอ้อีกหนึ่งคู่ครับ ดูครับหมัดโดนหมัดมีโครงเคลงเหมือนกันครับนี่ครับนี่ครับเกือบไปครับ ยกเข่าไปต่อยมาสับศอกขวานี่แหละครับโอ้นี่ครับ ล่วงเลยครับ จังหวะสะบัดศอกครับ ดูอีกทีครับโอ้ศอกขวาครับหน้าเปิดพอดีครับ จังหวะก้มมาเข่าโอ้โหนี่ครับ เข้าไปค้างเหมือนกันครับ ช็อตปิดเกมครับศอกขวาครับสะบัดครับนี่ครับ เต็มเต็มท่อนแขนแหละครับ กรรมการนรินทร์ครับ
ไปที่มุมแดงเลยครับ ชูมือให้กับเพื่อไทยพอพนมพรครับแล้วก็จับไปที่แดเนียลอีกครั้งหนึ่งครับอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับนี่ครับ